ได้แม่แม่สิมาปูสาดบ่แม่
ค่ะ
สิมาปูสาดบ่
จ้านี่แม่เฮียนข่อยอยู่รอรถบ้านนี่แม่ข่อยเห็นยานข่อยบ่มีบ่นั่งอยู่
เอ้ยบ่มีแล้วแม่คันแม่มาซาก็บ่มีอีหลีแล้ว
บ่หยังดอก
งานฟรีซับเนาะ
มันแม่นี่หยังข่อยอยากกัน ข่อยซื้อที่เฮียน11 ปีแล้วข่อยซื้อ มาเนียน ข่อยอยากมาจับมือลาวข่อยอยากขายหน้าข่อยอยากให้เพิ่นโอนที่ให้เฮ็ดจังไหนข่อยจังสิได้พ้อลาวข่อยอยากมาอยากเห็นลาวหลาย
ได้พอมือแรงนั่งกับมาแล้วแม่
ที่
จ้า
ข่อยอยากมาอยากพ้อลาวหลาย
มือแรงอีแม่กับพ่อจะว่า บักโดนพุ่นละ
ลาวสิอยู่ฮอดสอดแจ้งบ่
เราบ่อยู่ฮอดสอดแจ้งก็อยู่ประมาณล่ำสองฉาก ฉากสองฉากนี่ละแม่ <laughs> เนี่ยคันเว้าอย่าให้แม่ล่ะ
ที่ทอรองปูนี่แหละมันบ่ได้โอนจักเที่ย ก็เลยว่าข่อยสิผู้ใดก็ว่าไปหาเล่าได้อีเอ้ย ผู้ใดออกโทรศัพท์อะไรไปหาเล่าเลย
เนี่ยซ้ำลูกมาเว้าให้ให้ได้บัดนี้
นั่นล่ะข่อย ไป ข่อยสะออนบุญวาสนาเพิ่นเนาะ
จ้า
บุญวาสนาบ่เพิ่นเป็นเจ้าภาพนะ อยากเห็นเล่าอยากข่อยว่าข่อยอยากบายมือเล่าคือหมู่เพิ่นเว้า
จ้า
ไปอยู่ไสข่อยก็สินำไป ข่อยก็สิแค่ซ้ำกำลังศรัทธาข่อยล่ะเพราะว่าข่อย เฮียนข่อยฮอดพศศาลาห้องน้ำนั่นแต่ว่า ข่อยไปซื้อที่เพิ่นอยู่ นี่ล่ะ
ลูกเลยสิให้นำเนี่ยบัดนี้ <laughs>
อยากเห็นเล่าค่ะ
โอ้ยบ่เป็นหยังดอกแม่บ่เป็นหยังวาสนาเฮานั่นมันก็ได้ดอก
นี่ล่ะเลยว่าถ้าเบิ่งเด้อใหญ่ผู้เจ้าอั่นผู้เจ้าลองไปเบิ่ง
จ้า
อาเทียมันได้คือเพิ่นเว้าเพิ่นว่า
จ้าอีแม่ก็ตั้งจิตตั้งใจเว้าดีๆเว้าเอาเว้าเอา
อืม อืม
อยากได้หยังอีแม่ก็ตั้งจิตเว้าเอา
อืม
ตั้งใจเว้าขอเอาหามันได้
อืม อืม ข่อยอย่างนี้ที่ข่อยไปบน เบิด
บางเที่ยมันก็อยู่กับ
กับบุญวาสนาข่อย
วาสนาแม่นี่แม่ก็ตั้งจิตตั้งใจเฮาให้มันนั่น
ข่อยไปบนเบิดชุมองไปบน
เว้าเอา
เอาบุญบั้งไฟวัดอันวัดอุเดวัดอุดมวัดอันอิหยังก่อน อุดมเทพนมไพร
จ้า
ที่คนหมุนบั้งไฟ
จ้า
ข่อยก็ไปบน ข่อยไปบนเบิดหอดวัดป่าบ่ซุน ข่อยสิไปแห่กฐินบางคนเลยย่างออกมาซื่อๆนี่
จ้า
อื
เอาให้อีแม่สมปรารถนาเด้อมื้อแลงเด้อ
ม นะ งามบ่พูก็ได้
สวัสดีครับ มาพบกับสายล่าอีสานใต้พูดคุยข่าวหมอลำอีกเช่นเคยนะครับ สวัสดีมิตรหมอแคนแฟนหมอลำทั้งชาวไทยและฝั่งสปป.ลาว และผู้ที่อยู่ต่างประเทศทั่วโลกทุกท่านนะครับ เป็นไงครับ ภาพบรรยากาศเปิดหัวคลิปข่าวของสายล่าคลิปนี้ ทุกคนเห็นแล้ว ทุกคนได้ยินแล้ว ทุกคนคิดอย่างไร ถ้าถามสายล่าสายล่าก็บอกนี่แหละครับ เพราะว่าความศรัทธา พลังงานอันวิเศษของอิง สายล่าก็พูดหลายๆคลิปแล้ว สาวน้อยเพชรบ้านแพงไปทำการแสดงที่ไหน เราก็จะได้เห็นภาพบรรยากาศ แบบนี้หลายๆสิ่งหลายๆอย่างที่ต่างกันไป ทุกคนมีความเชื่อ การรับฟังรับชมคลิปข่าวของสายล่าก็ควรใช้วิจารณญาณในการรับฟังรับชมด้วยนะครับ เพราะทุกสิ่งทุกอย่างเกิดจากความเชื่อ เกิดจากความศรัทธา ทุกสิ่งทุกอย่างใครไม่เชื่อก็ไม่เป็นไร ก็ไม่ต้องไปว่าคนที่เขาเชื่อว่าเขางมงายอะไรประมาณนั้น เพราะทุกสิ่งทุกอย่าง มีภาพ มีคำพูดให้เราได้ยิน ให้เราได้เห็นภาพทุกวี่ทุกวันเกี่ยวกับมวลพลังงานอันวิเศษของราชินีน้อยหมอลำเพลินของเรา หรือธิดาลำเพลินเงินล้าน โล่พระราชทาน อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง หมอลำหมายเลขหนึ่ง นี่นะครับ เป็นภาพบรรยากาศของแม่ติ่ง พูดคุยกับคุณแม่ FC มาปูเสื่อ เพื่ออยากจะ จับมือลูกสาว อยากจะเห็นลูกสาว อยากจะขอในสิ่งที่ตัวเองอยากได้ เหมือนกับทุกๆคนที่เขา ขอมาแล้วก็ได้ คุณแม่ FC ท่านนี้ก็ได้ดูผ่านทางโทรศัพท์ทางโซเชียล ก็มีความเชื่อ เพราะว่าเพื่อนสนิทอยู่แถวเพื่อนสนิทที่อยู่ในชุมชนของตัวเองก็บอกลองให้ไปหาอุ๋งอิ๋งเกี่ยวกับสิ่งที่ต้องการของคุณแม่นี่แหละครับ อยากจะขายที่เพื่อเอาเงินมา จ่าย ตรง ที่ดินที่ซื้อไว้ที่ที่ปลูกบ้านอยู่มาหลายสิบปี ยังไม่ ทางเจ้าของเก่ายังไม่ได้โอนให้ทุกสิ่งทุกอย่าง คนเรา เป็นอะไรที่มันต้องคิดอยู่แล้ว เป็นสายล่าก็คิดนะครับเราอยู่กินมาเป็นสิบสิบปี แล้วเจ้าของที่ที่เราไปซื้อก็ยังไม่ได้โอนให้ ทุกสิ่งทุกอย่างก็เกิดการกระวนกระวายของคุณแม่ ได้ติดตามทางโซเชียลรู้เขาเรียกว่า รู้ถึงฤทธิ์พลังฤทธาที่เป็นพลังงานอันวิเศษที่อยู่รอบกายของหญิง แม่ติ่งก็แนะนำให้คุณแม่ ทำแบบที่เขาทำกัน ตั้งจิตภาวนา คิดดีทำดีสิ่งดีๆสายล่าเชื่อว่าสิ่งที่คุณแม่ FC ท่านนี้ อยากได้ อยากสัมผัสวันนี้ ได้แน่นอน ที่รู้ๆได้แน่นอน ได้สัมผัสได้ภาวนาแน่ ทุกสิ่งทุกอย่าง แต่จะเป็นผลลัพธ์ที่ตัวเองอยากได้ไหมเราก็ต้องมาดูกันต่อไป แต่ส่วนมากที่เห็นมาทุกคน ได้ผลลัพธ์แล้วเวลามีสาวน้อยกลับมาเล่นอีกเขาก็จะมาพูดให้ฟังว่าเกิดขึ้นจริงเป็นจริงอย่างที่ขอไว้ก็เหมือนกับคุณแม่ FC ท่านนี้ ก็อยากได้เหมือนกับทุกคนที่เขาขอคุณแม่ FC ตั้งใจมากมันเป็นอะไรที่นี่แหละครับความตื้นตันใจความอยากจะมาสัมผัสอยากจะมาใกล้ชิดอยากจะมาพูดอยากจะมา เขาเรียกภาษาบ้านๆเขาเรียกว่ามาบนบานศาลกล่าว ความเชื่อทุกคนสามารถทำได้ สายล่าเชื่อสายล่าก็ทำ คุณแม่ FC ตั้งใจมาอยากจะมาอยู่หน้าเวทีเลยไม่อยากก็เรียกว่า คอยเฝ้าดูเสือไม่อยากกลัวแต่คนอื่นจะมาขยายเสือออกไปนี่แหละครับเพราะความตั้งมั่นความตั้งใจที่อยากจะเจอวันนี้สายล่าเชื่อว่าแม่ติ่ง จะต้องสานฝันให้คุณแม่ FC ท่านนี้ให้สมหวังแน่นอนทุกสิ่งทุกอย่างถึงกับพูดไปน้ำตาไหลไปร้องไห้ไปอึ้งในพลังงานอันวิเศษของน้องบุญบารมีที่น้องมีขนาดนี้แม่ยังพูดละทุกสิ่งทุกอย่างจะเป็นเหมือนเหมือนกันหมดทั้งบ้านทั้งเมืองที่สาวน้อยเพชรบ้านแพงไปทำการแสดงที่ไหนนี่แหละครับแล้วอย่างนี้สายล่าจะ เป็นเขาเรียกว่า ถ้าเราจะไม่พูดว่า มหัศจรรย์จะให้พูดว่าอย่างไร มีหลายคนนะครับที่มาคอมเมนต์สายล่าว่าสายล่านี่มโนอะไรอย่างนู้นอย่างนี้ก็ไม่เป็นไรสำหรับความคิดของเขาก็ไม่เป็นไรสายล่าเชื่อ ในตัวของสายล่าสายล่าสัมผัสสายล่าได้ประสบพบเจอมาสายล่าจึงเชื่อว่าในสิ่งมหัศจรรย์ที่อยู่รอบกายของอิงมีจริงคนไหนที่ไม่ได้สัมผัสก็เนื่องด้วยเขาไม่มีจิตใจที่ดีมาแล้วอ่ะ จิตใจไม่ขาวสะอาดก็จะไม่พบเจอในสิ่งนั้นแน่นอน ทุกสิ่งทุกอย่างมวลพลังงานอันวิเศษของอิงมีจริงแน่นอน ขนาดพระเกจิดังๆยังสัมผัสได้เราเป็นฆราวาสธรรมดาเราสัมผัสอย่างพระสงฆ์องค์พระเจ้าไม่ได้เพราะเขาถือศีลมากกว่าเราบางองค์บางท่านเขาเข่งเขารู้ว่า อดีตชาติอุ๋งอิ๋งเป็นยังไงไม่ใช่แต่สายล่าเอามาพูดว่าอุ๋งอิ๋งจะเป็นผู้วิเศษขนาดนั้น ก็พูดกันทั้งบ้านทั้งเมืองคนที่เขาสัมผัสได้ก็พูดเหมือนสายล่า อันนั้นก็จบไปเป็นอะไรที่สุดมหัศจรรย์วันนี้ก็ขอให้คุณแม่สมดังปรารถนาขอในสิ่งที่ตัวเองอยากได้ก็ขอให้คุณแม่ หายคลายกังวลเกี่ยวกับเรื่องที่ดินแล้วก็ขอให้ประสบความสำเร็จเมื่อคืนเป็นอะไรที่สุดยอดแล้วเกี่ยวกับ งานกฐิน วันนี้ก็งานกฐินอีกอยู่ที่ ร้อยเอ็ด อำเภอสุวรรณภูมิ เป็นอะไรที่วันนี้ปลอดฟ้าปลอดฝนแน่นอนสายล่าก็สบายใจมาอีกเปาะหนึ่งเพราะว่าวันนี้แดดทั้งวันเลย ช่วงเช้า มีฝนปุยปุยมาเหมือนเยี่ยวจักจั่นพอสายๆมาสักหน่อยแดดเปรี้ยงมาถึงเย็นและตอนนี้อากาศก็เริ่มเย็นแล้วขอให้พี่น้องทางจังหวัดร้อยเอ็ดชมสาวน้อยเพชรบ้านแพงกันแบบมีความสุขเขาเรียกว่าชมกันแบบจุใจไปเลยปลอดฟ้าปลอดฝนสิ่งดีๆสิ่งสวยๆงามๆมีให้ชมอยู่หน้าเวทีแน่นอนพรุ่งนี้แล้วนะครับมหกรรม คอนเสิร์ต เขาเรียกว่า มหกรรมคอนเสิร์ตมหากุศลก็พูดได้พรุ่งนี้ก็เป็นการแก้มือนะครับ ของซุปตาของเราไม่ธรรมดาพ่อโจแม่นุชจัดให้ลูกสาวอย่างยิ่งใหญ่เลยเอาทั้งวงหนึ่งวงสองไปประชันนี่แหละครับ ไปเขาเรียกว่าไปฉลองสมโภชงานกฐินให้ลูกสาวแบบยิ่งใหญ่ ซุปตาของเราต้องยิ่งใหญ่แบบนี้เป็นอะไรที่สุดยอดใครที่ไปไม่ได้ก็เช่นเคยนะครับทักเข้าไปในสาวน้อยเพชรบ้านแพงแฟนเพจเข้าไปในไลฟ์กลุ่มปิดเป็นอะไรที่สุดยอดแน่นอนฟังเครื่องเสียงสองเวทีประชันกันเครื่องเสียงก็เจ้าของเดียวกัน วงก็เป็นเจ้าของเดียวกันสุดยอดแน่นอนศิลปินล้วนแต่มีคุณภาพของสาวน้อยเพชรบ้านแพงสาวน้อยลำเพลินโชว์เพราะว่าเขาเป็นทีมเพชรทีมเดียวกันครับคลิปนี้สายล่าก็ไม่มีอะไรมากมาให้ชมมาให้ฟังคำพูดของคุณแม่ FC ที่เขามีความเชื่อเกี่ยวกับมวลพลังงานอันวิเศษของน้องของอุ๋งอิ๋งที่ทุกคนเขาเชื่อกันทั้งบ้านทั้งเมืองนี่แหละครับมันเป็นอะไรที่สุดยอดสุดมหัศจรรย์ ไม่มีใครเหมือนแล้วก็ไม่เหมือนใครวันนี้ทุกคนก็คงได้โชคได้ลาภไปนะครับเป็นไงครับเลขสลับ อั่งเปาซองแดงพ่อนนท์ก็ได้โชคได้ลาภแล้วก็พ่อ FC อยู่ที่บ้านก็โดนกันเยอะวันนี้เป็นอะไรที่สุดยอดคิดดีทำดีสิ่งดีๆก็จะตามมา ฟังแล้วชมแล้วก็เช่นเคยขอคนละหนึ่งกำลังแรงใจกด Subscribe กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังแรงใจในการพูดคุยข่าวในครั้งต่อไปของสายล่าด้วยนะครับแล้วกลับมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ